สวัสดีค่ะ มากินข้าวเที่ยงกัน
อะไรอะไรเอา
มีน้ำพริกกะปิ หมูทอด ข้าวเหนียว ผักบุ้ง
เออไม่ต้องหัวไรนะ เดี๋ยวลุงมาเอาอะไรหัวไร
กินข้าวเหนียวกับกะปิ
ไม่ได้คุยกับเก๋ป่ะ ไม่ได้คุยใช่ไหม
ลูกออกโรงพยาบาลยังไม่รู้
ไม่
ที่ส่งเข้าของคนของเราใช่ไหม
เขา
แต่วันนี้เขาไม่ขายตลาดว่า ตลาด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แสดงว่าใช่ใช่ เช้าชนก็ขาย เช้าชนก็ขาย
กินข้าวเหนียวกับกะปิเอื้อย เอื้อยหมูกินแล้วนะลูกนะ กินเลยพี่ไม่กิน วันนั้นลืมเอากะปิกลับบ้าน อ้อยไม่กินข้าวเหรอ
กินดิเดี๋ยวดิ ครอบครัวนะ
โอ๊ยตายตาย มีใครอยากกินด้วยปะวะ ก็ที่จะเอื้อย
เอ้าพี่อิ๋วอะ
พี่อิ๋วไม่ได้กินโจ๊ก
เขากินโจ๊กค่ะ เขาไม่กินอย่างพวกเรา
น้ำร้อนยังไง
อะไรเพิ่งเสียบจะร้อนอะไรคุณพี่
ข้าวมันเลยพี่กินโจ๊ก
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
พี่กินโจ๊กเป็นข้าวไม่ต้องมา
พี่ไม่กินหมูทอดข้าวเหนียวหนูเหรอ ฮะ พี่กินหมูทอดข้าวเหนียวเหรอ
โจ๊กอ่ะ
เนี่ยข้าวเหนียวหมูทอด ไม่กินไง
เฮ้ยเขารักด้วยเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้ำร้อนเป็นลูกเอื้อยอีกกู ใช่ เดี๋ยวน้ำร้อนเป็นลูกเอื้อยอีก
เออนั่นไง โหเป็นคูณจานเลยอ่ะแม่แบบ
อืม
ตกใจเลยอ่ะเออ
อะไรพี่อิ๋ว
ใช่แล้วพี่อิ๋ว
เออ
เด้ชิมดิ
ไม่มันปวดท้องอ่ะตัวเองมันอยากกินเลยร้อนๆอ่ะตอนเนี้ย
อร่อยอะ
อะไรอร่อย
กะปิ
วันนี้แซ่บเลยใช่ไหม
แซ่บ
แซ่บ อร่อย
นี่ให้อุ๋ยส่งกะปิมาให้
คำใหญ่ๆ
เอ้ยกะปิหมดไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อ
นี่ใช่กะปิใต้เนี่ย
เอาเหรอ
เออ กะปิใต้
พี่ต้องตำกะปิเนื้อเหรอ
เออ
อ๋อ
กะปิ
ไม่ทุกทีกะปิอะไรพี่อะกะปิเหนือใช่ไหม
ทุกทีต้องเป็นกะปิกุ้งกุ้งของบ้านแท้ๆเลยแต่ที่เอากะปิใต้มาผสมเพราะว่ากะปิหมดแต่ก็ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ
อร่อย
ไม่เคย
พี่สรุปพี่ไม่กินจริงๆอ่ะ
ก็บอกว่ากินโจ๊กอ้อยไม่กินข้าวอ้อย
พี่แต่อันนี้มันไหม้ไปนิดนึงเปล่าวะ พี่ พี่
อาจจะง่วงนอนเปล่าตอนเช้า
เอา เออ ไหม้ไปนิดนึงพี่เอ้ย
อะไรอะไร
อันนี้มันไหม้ไปนิดนึงเปล่า
มะเขือมันเป็นสีด
ไหม้ไปนิดนึง ไหม้ไปนิดนึง ฮะ
ำพี่ต้อยทำให้
โอเคไม่ว่า เนื้อพี่ทำ
อาจจะเครียดๆนิดนึงช่วงนี้พี่ต้อย
อืม
ยาก็มะเขือที่ยาให้ไปเนี่ย
เอาเหรอ
เออพี่หั่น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  เขาใช้แป้งกลมทอดกรอบปกติอ่ะ
ส่วนมากหนูถ้าเป็นหนูหนูชอบชุบไข่
เออเอื้อยเหมือนพี่อ่ะ
เออชอบชุบไข่มากกว่า
อ้อยอ้อยสงสัยช่วง
อืม
หนูว่าไข่มันนิ่ม
วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยจอยไงก็เลยทอดให้
พี่ก็ชุบไข่อ่ะ
อืม
ไม่แต่แกก็ปกติกับพี่นะไม่ได้นี่หรอกแต่เครียดอะไรหน่อยวะ ตื่นสายไง
เอ้ยกินหมูเลยนะ
ปกติตื่น
พี่ไม่
กินกิน
เช้า
กิน
อยู่เนี่ย
ตี 4เนี่ยตื่นแล้ว
กินอยู่
กินเลยพี่ไม่กิน
มันใส่เมื่อคืนนอนไม่หลับแล้วมาหลับมาตอนเช้าไงก็เลยตื่นช้า
กินน้ำพริกพี่อยู่แก
กินก็เดี๋ยวนี้6 โมงอะตื่น
มากินข้าว น้อย
กินกินกันเนี่ย
เออผัดนี่แกก็อร่อยนะเอ้ยเนาะ
อืม
อ้อยแบ่งน้ำพริก
เราอยู่ตรงนู้น
อืม
ก็ได้นะ
ไป
จะกินน้ำพริกกะปิให้กินโจ๊ก
ผัดนี่แกก็อร่อยดี อะไรอะไรนะ
จะกินน้ำพริกกะปิมาให้กินโจ๊กแบ่งโจ๊ก ทำให้ไม่ดูใช่ไหม
อะไรนะ
เอาโจ๊กอะไรกินแบบ ผิวแม่แบ่งโจ๊กกิน
อืม
อันนั้นพี่กินหมดนั่นก็ไม่อิ่มหรอกนั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะกินหมดนั่นก็ไม่อิ่มหรอก
พี่ว่าไม่อิ่มหรอก
แกไม่แกมันเบาไปไหมที่แกจะกินโจ๊กอ่ะ
อืมกลางวันน่ะมันต้องกินข้าวแบบแน่นๆแน่นๆเลยแล้วมันก็จะไปหนักมื้อเย็น
ใช่ เอ้ยพูดถูก อืมมันเบาไป
มื้อเย็นก็จะหิวแบบหิวแบบหิวมากเลยเพราะว่ามื้อกลางวันมันได้น้อยกินน้อย
ใช่
สู้กินมื้อกลางวันให้เยอะๆไปเลย มื้อเย็นมันก็กินแบบเบาๆได้
นั่นแหละ โตอ้วนเนาะอ้วนเนาะเอ้ยเนาะ
อืมอืม
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ให้เอาขึ้นไปเวฟให้
เออ
เออ
เวฟมันจะเร็วกว่าเนี่ย
อืม
ป่านนี้ได้กินแล้วเนี่ย
พี่อิ๋ว เมื่อกี้ไม่ให้หนูไปเวฟให้หนูไปเวฟให้ไหมอะ
อะไร
ให้หนูเอาขึ้นไปเวฟให้ไหม
อะไรไม่เป็นไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เวฟโจ๊กอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกมันอุ่นไหมมันอุ่นไหมด้วย
อุ่นอยู่
ให้หนูขึ้นไปให้ไหม
ไม่ไปกินข้าวกิน
พี่ไม่กินแน่นะ
ข้าวเหรอไม่พี่มีโจ๊กไง
อืม
ไป
ต้องถามว่าพี่อิ๋วมีอะไรสำรองไหม
เออ
ไม่อิ่มหรอกเนี่ยเดี๋ยวก็หิวอีกเนี่ย
ไม่อิ่มบ้านไม่อยู่ท้อง
อืม
มันน้อย
อืม
อร่อยดีว่ะ เออข้าวเหนียวเขานุ่มมากเลยเอ้ย
นึ่งเองเหรอ
อืมซื้อเข้ามาลูก
อ๋อ
ไม่พี่เวฟด้วยหรือว่าข้าวเหนียวเขานุ่มอย่างนี้อยู่แล้ววะ
น่าจะเวฟด้วยแหละพี่ยาเพราะว่าความร้อนมันออกไง
อืมนุ่มเลย อืม
มันไม่เย็น
นุ่มดี เอาพี่อ้อยมาทีหลังจะหมดแล้วเนี่ย
อืม
จะหมดแล้วนะ
ไหนพี่กินน้ำพริกกะปิ น้ำ
ฮะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กินข้าวก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอฝากช่องน้อยๆด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ